สวัสดีค่ะ มาพบกับสุอีกแล้วนะคะ วันนี้สุก็มาพร้อมกับรถกระบะตอนเดียวนะคะ โฟร์ wheel drive ค่ะสำหรับคันนี้ขับสี่นะคะ กับเจ้าน้อง Toyota Hilux Revo นะคะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด กันเลยทีเดียวนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ไต่ถนนไปเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้น เดี๋ยวสุพาไปชมในส่วนของรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนค่ะนะคะ ต้องบอกว่านะคะสำหรับคันนี้เพิ่งได้ตัวน้องเข้ามานะคะ เป็นในส่วนของนะคะ สภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมริ้วรอยยังมีให้เห็นอยู่เลยนะคะโฉมหน้าหมูป่านะคะ ไฟหน้าแบบไฟ multi-reflector นะคะ เป็นในส่วนของตอนเดียวเกียร์ธรรมดานะคะล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมเลยนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกรอใหม่นะคะรถเช็คศูนย์ตลอดนะคะ กระจกมองข้างนะคะ แมนนวลนะคะกระจกมองข้างแบบแมนนวลนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มซ้ายขวานะคะ รุ่น สองจุดแปด นะคะสำหรับคันนี้นี่กระจกเดิมโรงงานนะคะ ไม่เคยมีการ แตกหักใดๆทั้งสิ้นภายในสะอาดสะอ้านนะคะ คอนโซลหน้านะคะสะอาดสะอ้านพวงมาลัยแบบสามก้าน พวงมาลัยแบบสามก้านหน้าจอทัชสกรีนแอร์ปรับอนาล็อกนะคะนี่เกียร์ธรรมดา รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยเพิ่งล้างทำความสะอาดใหม่ นะคะ อะไรนะคะ เครื่องมือในการช่วยนะคะ ครบแล้วก็ตรง ฉนวนด้านหลังนี่การความร้อนด้านหลังนี่สมบูรณ์นะสมบูรณ์ รถเพิ่งเข้ามาไม่เคยทำสีเลย ยังไม่เคยทำสีเลย นะคะยังไม่เคยทำสีเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่ครบเลยนะคะทุกจุด นี่ สวยเลย ได้เป็นสีบรอนซ์เทานะคะบรอนซ์เทาสภาพสวยเดิม แม็กไลเนอร์นะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะสีเป็นสี diff lock แม็กไลเนอร์ถือว่าสะอาดนะคะ สะอาดหมดจดเลย ไฟท้ายนะคะทับทิมสีแดงสวยๆ แม็กไลเนอร์สมบูรณ์นะคะ ใช้งานน้อยมากๆ อะไหล่นะคะยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ นะมียางอะไหล่อยู่ด้านใต้ นี่ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของเลขไมล์กันจ้ะ อ่ะเลขไมล์แตะถนนไปเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า แอร์เย็นๆฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะคะ ช่องเก็บแว่นตรงแว่นตาอยู่ด้านบนนะคะ กระจกไฟยังอยู่ครบนะคะ ติดทุกดวงนะนี่บังแดดฝั่งคนขับนะคะพวงมาลัยสามก้านไม่มีช้ำเลยนะคะ เบาะไม่มีช้ำเบาะแน่นๆตึงๆนะคะ ติดมากับตัวน้องเลยนะคะ ไม่มีช้ำแล้วเดี๋ยวสุพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะริ้วรอยนะคะ มีให้เห็นนะคะนี่เดี๋ยวเราเก็บงานให้รถเพิ่งเข้ามา จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะนี่มาร์กเดิมโรงงานน็อตไม่มีขยับเลยนะคะน็อตไม่มีขยับมาร์กเดิมโรงงานอยู่ทุกจุด อันนี้น้องทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะคะกริบๆเลย ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม ใบเทานะคะ กับรถสภาพใหม่ๆแบบนี้ ใหม่น้อยๆแบบนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด Entry นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก กิโล ลูกค้าท่านไหนสนใจในเรื่องของการซื้อสด หรือเป็นการจัดไฟแนนซ์ทักหรือโทรหาสุได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ